น้องทิพย์
ทำไมพี่มนัสถึงทำแบบนี้คะ คำสาบานของพี่ มันไม่ทำให้พี่กลัวเวรกรรมเลยใช่ไหมคะ ถึงได้ทำแบบนี้กับทิพย์ ทำไมต้องทำแบบนี้กับทิพย์คะทำแบบนี้กับทิพย์ทำไมอะคะ
น้องทิพย์
ทิพย์ไม่ทิพย์โง่นะคืออะไร
น้องทิพย์ฟังพี่ก่อน ฟังพี่ก่อนนะ เมื่อคืนที่น้องทิพย์ไม่ยอมนอนกับพี่ พี่ไปหากุหลาบจริงๆแต่ก่อนที่พี่จะพลั้งทำเรื่องอย่างนั้นไป พี่ก็ฉุกคิดถึงน้องทิพย์ได้ พี่ก็เลยไม่ได้นอนกับกุหลาบ แล้วพี่ก็กลับบ้านมาเลย
ทิพย์ไม่เชื่อ ถ้าพี่มนัสไม่ได้นอนกับมันแล้วมันจะกล้ามาทำแบบนี้กับทิพย์เหรอคะ
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเรื่องมันถึงเป็นอย่างนี้ได้ แต่พี่ขอให้น้องทิพย์เชื่อ ว่าพี่ไม่ได้ผิดคำสาบานกับน้องทิพย์จริงๆ
พี่มนัสจะให้ทิพย์เชื่อ คนที่โกหกพี่มาตลอดชีวิตงั้นเหรอคะ คนที่บอกว่ารักทิพย์ แต่ทำให้ทิพย์เจ็บเจียตาย พี่มนัสบอกว่าทิพย์โง่นะใช่ไหมคะถึงได้หลอกกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ คิดว่าทิพย์โง่นะใช่ไหม
ใจเย็นก่อนน้องทิพย์ พี่ไม่ได้หลอกน้องทิพย์จริงๆน้องทิพย์ ที่พี่พูดมาทั้งหมด มันเป็นเรื่องจริง
ทิพย์จะกลับไปอยู่ที่บ้านทิพย์ และไม่กลับมาอยู่ที่นี่
น้องทิพย์น้องทิพย์
คุณแม่คะ อย่าไปนะคะคุณแม่ ขวัญไม่อยากเป็นเด็กบ้านแตกอ่ะอย่าไปนะคะคุณแม่ขวัญขอร้อง ขวัญขอร้องนะคะคุณแม่
น้องทิพย์ น้องทิพย์ต้องเชื่อพี่นะ พี่ไม่ได้ผิดคำสาบานกับน้องทิพย์จริงๆ น้องทิพย์อย่าทิ้งพี่ไปนะ
นะคะคุณแม่ อย่าไปนะคะ ถ้าคุณแม่ไป ขวัญจะอยู่ยังไงล่ะคะคุณแม่คุณแม่ไม่รักขวัญเหรอคะ แม่ขอโทษนะลูก แต่แม่ทนอยู่กับผู้ชายคนนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้วจริง
ไม่นะน้องทิพย์ไม่น้องทิพย์ไม่
ไปไป
อย่าน้องทิพย์อย่าทิ้งพี่ไปพี่ไม่ได้โกหกน้องทิพย์
พี่ไม่ได้ไป ไป
น้องทิพย์
พี่ไม่ได้ไป
พี่ไม่ได้ผิดครับ
ทำไม ทำไมไม่มีใครรักขวัญเลยอะ พี่เทวัน คุณแม่ ทุกคนทิ้งขวัญกันไปหมดเลยทำไม ไม่ขวัญสิไม่ ไม่ขวัญสิ ขวัญสิไม่แบบนี้ ไม่ขวัญสิ ไม่ขวัญสิแม่แล้วขวัญสิอย่าเป็นแบบนี้ แม่ขอโทษแม่ขอโทษลูกแม่ไม่ไปไหนแล้วขวัญสิอย่าเป็นแบบนี้แม่ไม่ไปไหนแล้วลูกแม่จะอยู่กับคุณพ่อ แม่จะอยู่กับคุณพ่อแม่แม่จะอยู่กับคุณพ่อจะช่วยกันดูแลลูกอย่าเป็นแบบนี้นะลูกนะ อย่าเป็นแบบนี้
ขวัญ
ต่ำติดดินจะปีนให้สูงเกินกว่าใคร กี่มือคนทำลายต้องใช้